MIRA Channel.
ฟังดี ของ ครูบิน อนุบาลบ้านบึง หันมามองด้านนี้แล้วทักทายผู้ใหญ่ใจดีหน่อยสวัสดีครับกันหน่อยหนึ่งสองสาม ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฟังดีๆนะ เราจะแข่งขันเป่ายิงฉุบกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายสู้ไม่สู้ ผู้ชายสู้ไม่สู้ ผู้หญิงสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอเคเตรียมตัว ชูมือขึ้นมิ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 นชูมือขึ้น ยืนด้านหลังยืนด้านหลังชูมือขึ้น
You can show rock paper scissors, okay?
พอ โอเคพูดภาษาไทยได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าถ้าเขาจะเข้าใจแบบนั้นมากกว่า
โอเค เดี๋ยวพอคุณครูบอกว่าเป่ายิงฉุบออกเลยนะลูกนะไม่ต้องหันมองนะชูขึ้นเตรียมตัว
Rock paper scissors, okay?
เตรียมตัว เป่ายิง ชุบ
Ready, go. Show.
โอเค
Okay.
ออกค้อนเหมือนกัน
เสมอ You can change too, okay?
กรรไกรกระดาษก็ได้นะลูกเตรียมตัวเป่ายิงชุบ
ยิงชุบ อ่ะเย้
เย้ ฝ่ายผู้หญิงตีตื้นมาเป็น 1-1
<laughs> You winner, you winner, you winner. Do it again.
Again again you winner Again
Show your hand. Put your hands up. You can show again.
เตรียมตัวเตรียมตัว เป่ายิงชุบ
ยิงชุบ
ว้าวออกเหมือนกันออกเหมือนกันเตรียม
You can change, you can change too.
ตัวเขียน
You can change.
โอเคเป่า
ย
ยิงชุบ
ิงชุบ เย้
ชนะสองครั้งแล้วชนะสองแล้ว
<laughs>
ว้าว ตอนนี้ ผู้หญิงนำเลยนะเอาชูมือขึ้น ชู มือขึ้น
Hands up, hands up.
เป่ายิงชุบ
ยิงชุบ
เหมือนกันไม่มองไม่มอง
Equal.
again again
Wow. You can change, okay? Oh, you can.
เป่ายิงชุบ เย้
โอเค
โอเคฝั่งผู้หญิงเลย
เอาไปเดินต่อมา
เปลี่ยนคนมาเปลี่ยนคนมา มาแข่งขันน้องภูมิน้องภูมิเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูกป.4 แล้วใครเรียนอยู่ป.4 บ้าง เป็นเพื่อนกับ น้องภูมินะครับอ่ะเดี๋ยวดู ตะวันชูมือขึ้น เป่ายิงชุบ ไป อ่ะตอนนี้น้องพีม ตัว เป่ายิงชุบ
ผู้หญิงนะ
โอเค
ต่อแถวต่อแถวพี่ภูมิ
ฝั่งนี้เหลือ 3กลับหลังหัน หันหน้ามาทางด้านนี้เลยหันหน้ามาทางด้านนี้เลยครับ สวัสดีครับเด็กๆหันกลับมาเด็กๆหันกลับมา1 2 3มา พี่ชื่ออันอัน พี่ชื่ออันอัน ชอบทำพระ ชอบทำพระ ทำแล้วสบายใจดีทำอย่างนี้สบายใจจังตกลงพี่ชื่ออันอันเป็น Happy birthday ขอพระเจ้าอวยพร เชิญเลยครับ เป่าเลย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  อ้าว
วันนี้มิลามาทำบุญที่บ้านเด็ก บ้านเด็กอะไรนะกำพร้าใช่ไหม
เดินอย่างนี้นะเดินอย่างนี้นะครับ
เพราะนั้นวันนี้เรามิลามีหน้าที่ในการแจก
เด็กๆครับฟังดีๆ
ของเล่น
เดี๋ยวพี่ๆเขาจะบริการลูกชิ้น
โอเคไหมกับพี่ภูมิช่วยกัน กินน้ำอะไรเนี่ย รสอะไร นี่รสอะไรคะ
เที่ยว
เปรี้ยวเหรอชอบไหม เดี๋ยวเราไปแจกพี่เขาอีกดีไหม
เด็กคนไหนที่
โอเคไหมไป
อยาก
ช่วยกัน
แป๊บหนึ่งตอนนี้แผนก ไอศครีมพร้อมที่จะให้บริการเด็กๆแล้วนะทานข้าวให้หมดก่อนนะลูก
Station นี้ครับ ไม่กล้ามโตอยู่ได้ไม่นานนะครับ
เดี๋ยวให้มิลาแจกพี่ภูมิแจกของ
โอเค เสร็จแล้วออกด้านนู้นนะลูก ไปด้านนู้นไปด้านนู้น เย้ mission complete สนุกไหม ดีไหมแจกของกันนะ
MIRA Channel.